ทางด้านของการแข่งขัน พี ที สงขลากรังปรี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งจัดขึ้นนะครับในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผู้ชมครับก็เรียกว่ารับการตอบรับเป็นอย่างดีนะครับจากบรรดานักแข่งรถแล้วก็รวมถึงคุณผู้ชมชาวสงขลาด้วยนะครับปิดฉากอย่างเร้าใจครับกับการแข่งขันรถยนต์ชิงแชมป์ทางเรียบรายการ พี ที สงขลากรังปรี สองพันยี่สิบสี่ นะครับที่จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ หาดชลาทัศน์จังหวัดสงขลาการแข่งขันรถยนต์ทางเรียบสุดยิ่งใหญ่แห่งปีนะครับที่ทาง สาม บี บี Sport วัน และ Monomax นะครับได้ถ่ายทอดสดได้ให้ชมกันอย่างเต็มอิ่มในวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับทาง mono29 นะครับขอร่วมฉลองแชมป์และแสดงความยินดีกับเหล่าบรรดานักแข่งฝีมือระดับพระกาฬทุกๆท่านนะครับที่ได้รับรางวัลในการแข่งขันสนามสุดท้ายของปีแชมป์การแข่งขันในแต่ละรุ่นนั้นนะครับสามารถติดตามผลการแข่งขันทุกรุ่นทุกรอบที่เพจ Facebook พี ที Max Niton Motorsport ครับนอกจากนี้คุณผู้ชมนะครับยังสามารถรับชมรายการดีๆจากทาง Monomax นะครับแอปพลิเคชันเจ้าเดียวที่มีพากย์ไทยครบทุกเรื่องสำหรับคอกีฬาก็สามารถรับชมกีฬาแอคชั่นต่างๆจากทั่วโลกทางช่อง สาม บี บี Sport วัน นะครับบนกล่อง สาม บี บี Giga ที วี หมายเลข สี่ศูนย์หนึ่ง และ S Play หมายเลข สามศูนย์หนึ่ง ครับ